มีเยอะยิ่งดี เหรียญ50สตางค์ยิ่งดูเยอะ ยิ่งเจอเยอะ คิดดีแล้วอยากทำอะไรก็ทำ Bird Tanisนกอิสระ พูดเรื่องเหรียญ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำในเหรียญ50สตางค์นะครับ เพื่อนๆทุกพศเลยนะครับ เพื่อนๆท่านไหนนะครับ มีเป็นกองๆอยู่ที่บ้านนะครับ ยิ่งมีเยอะยิ่งมีโอกาสเยอะนะครับ ยิ่งมีโอกาสเจอในรูปแบบของเหรียญที่มีนักสะสมในวงการสะสมร้านรับซื้อต้องการมากๆครับ เหรียญ50สตางค์ จะเป็นรัชกาลที่9หรือว่ารัชกาลที่10ก็ได้นะครับ ปีพศไหนก็ได้เลย แต่ว่าเท่าที่พบเจอกันมาโอกาสนะครับ ในการพบเจอเหรียญแบบเนี้ยก็จะเป็นในรัชกาลที่9ที่เจอในหลายปีพศกว่า ก่อนอื่น เรามาดูในรูปแบบเหรียญก่อนนะครับ ก็สำหรับคนที่ศึกษาใหม่นะครับ ยังไม่รู้นะครับ แบบนี้นะครับเนี่ย หมุนนะฮะหมุนแบบนี้เขาเรียกว่าพิมพ์พระเศียรกลับ พระเศียรกลับ ถ้าเพื่อนๆมีแบบนี้ก็คือเป็นแบบที่ปกติธรรมดาเลยปกติ อันนี้ ยังไม่มีความต้องการนะครับ ไม่มีราคา ยกเว้นจะเป็นปีพศที่ผลิตน้อยหายากๆ ถ้าเป็น ทั่วๆไปนะครับ ที่ผลิตเยอะๆ ถ้าหมุนแบบเนี้ย พระเศียรกลับ ยังไม่ต้องการนะครับ ที่จะพูดถึงที่ต้องการนะครับ ก็คือเป็นแบบที่เป็นเหรียญ errercoin หรือว่า เกิดจากการ ผลิตผิดพลาดในขั้นตอนการผลิตนะฮะ ก็คือในขั้นตอนการปั๊มการผลิตเนี่ยผิดพลาด จากโรงงานเลยนะครับ เขาเรียกว่า errercoin เหรียญตลก หรือว่าเหรียญแปลกนะฮะ แปลกแบบไหนก็ไปดูกันเลยดีกว่า เนี่ยฮะ ก็จะมีความต้องการอยู่2แบบนะครับ ก็คือ เขาเรียกว่า นี่ ด้านหัวนะครับ สมมุติแบบนี้ ด้านก้อยแบบนี้ เขาเรียกว่า พระเศียรขวางนะฮะ แบบเนี้ยพระเศียรขวางแบบเนี้ยนี่แหละที่ต้องการก็คือ ให้ราคาสูง เดี๋ยวบอกราคาอีกทีนะฮะ นี่เลยมีตัวอย่างให้ดูนะครับ นี่หมุนแบบนี้ เป็นแบบพระเศียรขวางขึ้นไป แล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งนี่ฮะ นะฮะดูนี่ ด้านหัว หันขึ้น แล้วหมุน ปุ๊บ ด้านก้อยก็หันขึ้น หันไปทางเดียวกัน อย่างนี้ เขาเรียกว่า พิมพ์พระเศียรตรง ก็คือหัวกับก้อยหันไปทางเดียวกัน แบบตัวอย่างนี้นะครับ หมุนแบบนี้นี่ แบบพระเศียรตรงแบบนี้ก็ราคาจะสูงกว่าแบบพระเศียรขวาง แต่ก็มีความต้องการ มากเหมือนกัน แต่จะแตกต่างกันก็คือที่ราคา2แบบนี้นะครับในวงการสะสมนะครับเล่นกันอยู่นะครับ ก็ทั้งแบบพระเศียรขวางแล้วก็พระเศียรตรง ซึ่งเป็นแบบใน การผลิตผิดพลาดหรือว่าเป็นเหรียญที่แปลกสำหรับเหรียญที่เป็นแบบปกติ เขาเล่นราคาประเมินกันอยู่ที่ 300 ถึง 1,500 บาท 300 ถึง 1,500 บาท ก็อยู่ที่สภาพของเหรียญว่ามีความใหม่แค่ไหน มีความแปลกมากแค่ไหน ตั้งแต่ขวางขึ้นไปจนถึงพระเศียรตรง มีราคาสูง ถ้าในส่วนของการประมูลนะครับ ในสถานที่ประมูลเนี่ยก็อีกราคาหนึ่งนะครับ อีกราคาหนึ่งเลยก็คือสูงกว่า เพราะว่าต้องแข่งราคากันให้สูงถึงจะได้ไปสำหรับเพื่อนๆที่มาเริ่มศึกษานะครับ เริ่มสะสมใหม่นะฮะ เริ่มหาเหรียญใหม่ เพราะว่ายังมีหลายท่านที่ส่งรูปนะครับ หรือว่าส่งวิดีโอสั้นๆนะครับ มาประเมินราคากันเนี่ยยังเป็นแบบที่ยังไม่มีความต้องการนะครับ ก็เลยทำคลิปที่ให้ดูง่ายๆ ละเอียดเข้าใจง่ายๆ ส่วนคนที่ศึกษามานานแล้ว อันนั้นเขาก็รู้แล้วนะครับว่าเหรียญลักษณะแบบไหน เหรียญแบบไหน ปีพศแบบไหนที่เขาต้องการนะครับ อันนี้ก็คือเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่มีความต้องการแล้วก็ให้ราคาสูง ก็คือในรูปแบบของเหรียญที่เป็นแบบผิดพลาดจากการผลิต หรือว่า errercoin เหรียญตลกอะไรพวกนี้อันเดียวกันนะครับ ก็คือผิดพลาดจากโรงงานในขั้นตอนการผลิต มีราคาสูง เหรียญพวก 50 สตางค์เนี่ยไม่ค่อยใช้กันอยู่แล้ว เป็นกองเก็บไว้อยู่ที่บ้านกันอยู่แล้ว เยอะด้วยบางทีนะ บางคนก็ลองไปตรวจดูนะครับ อาจจะโชคดีก็ได้ครับ ได้ราคาสูง